สวัสดีครับทุกคนผมพี่โต๊ดนะครับมาต่อกับเกม Resident Evil ภาคที่ เจ็ด นะครับ ใน part นี้นะครับผมจะมาทำฉากจบของโซอี้นะครับเพราะ part ก่อนผมทำฉากจบของมีอาแล้วใช่ไหม อาจจะมาลองโซอี้ดูนะครับ
I had to use one of them.
เหลือแค่อันเดียว
There's only one left.
อย่าลืมนะครับ part ก่อนผมเริ่มมีอาไป แล้ว
There's only one left.
เหลือแค่อันเดียวเหรอ
There can't just be one left.
อัน เดียวไม่ได้นะ
The hell are we gonna do now?
ทำยังไงก็ดีเลย อ๋อไม่เป็นไรครับผมเล่นจบไว้รอบนึงแล้วรอบสองไปเธอบ้างนะโซอี้
No.
นี่แน่
I'm sorry.
ผมขอโทษ นะ
I really am. But Zoe will be able to guide the two of us to safety, and then I can come back for you.
แต่โซอี้
Go.
ไป
I don't want to hear it. Both of you just
ฉันไม่อยาก ฟัง
Mia.
go.
เมีย
Go!
ไป โอ้มีอาไล่เลยอ่ะ
My place is here.
ฉันต้องอยู่ที่นี่
With her.
Don't be ridiculous.
อย่าเลวไหลเด้อ
You forget.
คุณลืมไปแล้ว
I still have a job to do.
ฉันจะมีงานที่ต้องทำ อุ๊ยทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ อย่านะ เออแล้วเป็นไงต่อหลังจากนี้ ให้โซอี้มาลุยแทนมีอาเหรอ เฮ้ยใบหน้ามีอาแบบ โอ้ ให้ตายเหอะ
I'll send help.
อืม จบแล้วเหรอหรือยังไง เพราะมีอาก็อยู่นี่ใช่ไหม โซอี้ก็รักษาแล้วใช่ไหมเออ มาถึงนี่ละ ไงต่อ ไม่พูดเลยเหรอ
Thank you. I can't believe you chose me.
Mia's no good to anyone right now, but we might make it out of here in one piece.
Suppose so.
I want to know what all this is about, starting with Mia.
Mia came here with Evelyn. That's how it started.
Evelyn. The kid. I knew Mia was hiding something.
That. There's the boat that Mia came with Evelyn on.
Well, what the? They came on that. Let's go take a look.
I'm not going back there.
I gotta know what Mia was up to. What the hell was that?
อุ้ย อะไรวะเนี่ย
It's her.
ฝีมือเธอ เอเวอริน
Evelyn doesn't want us to leave.
ไม่อยากให้เราไป เออ อ้าว
No!
ไม่
No!
ไม่นะเอเวอริน
Please!
ขอร้องละ
Zoe?
Evie!
เออ
Zoe? Zoe!
อ้าว อ้าว แสดงว่าเล่นเป็นมีอาเหมือนเดิมเหรอ จริงดิ
Mommy.
แม่ขา
This way.
อานี่ What เดี๋ยวมาได้ไง มีอามาได้ไงอ่ะ อ้าว เฮ้ย โอ้โห
How?
อะไรกัน อ้าว มาได้ไงมีอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปถึงตอนที่เจออีธานแล้วกันครับ รู้สึกแปลก
Evelyn,
ๆเอเวอร์ลินอย่ายุ่งกับเขานะ
stay away from him.
Why?
ทำไมล่ะเขาไม่ได้รักคุณแล้วหนูทำให้เขารักคุณได้นะอ๋อนี่ไงเออเปลี่ยนคำพูดใหม่เว้ย
Love
Don't.
อย่าทำร้ายเขา
Don't hurt him.
Silly, I
บ้านะบอกได้ ไงว่าหนูไม่ทำร้ายเขา
told you I'm not gonna hurt him.
หรอก โอ้เปลี่ยนคำพูดแฮะ
Don't you dare.
อย่าเชียวนะแล้วไงคุณไม่ใช่แม่หนูนะ
You're not my mommy.
จำไว้ซะ
Remember?
คำพูดเดิมเลยแต่แค่เปลี่ยนว่าเขาไม่รักคุณแล้วอืม น่าจะใช่ใช่ไหมเออ เปลี่ยนแค่เดียวเองนะเออ ดูเป็นยังไงคราวนี้ โอ้ย มีอา
There's no time.
ไม่เวลาแล้ว เรารีบไปซะ
Take this.
What's this?
อ๋อ เฮ้ย
I won't be able to resist
จะคนต่อต้านอีกไม่นาน
for much longer.
สวยแล้ว
No.
เออ
Mia!
เมีย
No!
ไม่
No!
เฮ้ย โอ้ท่อแป๊บพ่อบ้านมามามา มาดิมาดิ มาดิ ผมนี่ easy นะครับอันนี้เอาจบไวๆอะ เอ้ย พ่อแป๊บพ่อบ้านใจกล้า จ้วงเข้าไปหู โอ้ อุ้ย โอ้ โอ้คราวนี้ลงมือเลย โอ้โห
Now go kill that.
ไปฆ่าเด็กนั่นซะ โอ้โห อย่างนี้เลย
Why, Mia?
ทำไมล่ะมีอา
Why?
ทำไม โอ้
Okay, you little bitch.
โอเคไอเด็กบ้านั่นแกอยู่ไหน โอ้โห คืออันนี้มันหนักแบบโอ้โหทุกครั้งเลยเนี่ย เอาละ ความผิดของแกอีกแล้วเหรอ แกต้องหาที่ผิด คือเป็นโอ้โห ชาโจนี้มันเอาอย่างนี้เหรอ โอ้โหเฮ้ยแต่มันก็แอบจุกแล้วเนี่ย คือมันทั้งแบบว่า ทั้งดีแล้วก็ไม่ได้แย่เพราะผมตอนนี้ยังไม่แย่นะผมยังรับได้อยู่ เดี๋ยวเราอีกทีครับเผื่อมีคำตอบเออผมว่า มันมีคำตอบเพิ่ม เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ไปเจอบอสแล้วกันนะเออทุกอย่างได้เหมือนเดิมแหละ ตายซะตายตายตายจบ เรียบร้อย ทุกอย่างเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อืม <laughs> ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ เอามาดูฉากจบที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมเพราะมีอาเขาตายแล้วใช่ไหมเออ Achievement unlock อ่าได้ฉากจบสอง เย้ <laughs> ภูมิใจมากเลย รู้สึกเลิกไปพลาดเลยผมไม่อยากกลับมาเล่นซ้ำแล้ว รู้สึกว่าประสบการณ์รอบแรกคือมันดีมากเลย รอบสองทุกอย่างมันเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมหมดอะผมเลยแบบว่าไม่ว้าวกับมันแล้วอะ ถามโหมดยากโหมดยากผมจะเล่นไหมคงไม่เล่นแล้วอะ เออเป็นภาคแรกผมรู้สึก เบื่อมากเลยนะ <laughs> ประสบการณ์ครั้งแรกมันดีหมดเลยอะรอบสองมันแบบเฉยๆอะผมไม่ตกใจอะไรแล้วอะ เพราะผมรู้ไงรู้จังหวะมาแล้วอะ มันเหมือนดูหนังอะภาคแนวจริง
I'm Redfield.
อ่าผมได้ feel
I'm glad we found you.
จะได้เจอคุณ
The fuck took you guys so long?
ทำไมมาช้าจังล่ะ อ่าเดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้านะครับเป็น ดี แอล ซี ของ Not a Hero นะ part นี้อาจจะจบไวหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากน้ำทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะนี่ไง
Cannot wait
อ๋อนี่เป็นฉากเปิดอันนี้
job and go home to my loving husband.
เราเป็น cutscene movie ด้วยไหม
Oh, I, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby.
Bye.
ลาก่อน
They say that when one door closes, another opens. Well, a door closed tonight. And what a long night it was. But not just for me. Me and I weren't the only victims here. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way. But now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. I had just come to terms with losing Mia the first time, but now I've lost her again. And the only other door I can see is closed.
จบเรียบร้อยครับ อืม ค่อนข้างจะมีหลายอย่างที่ผมคิดว่ามันไม่ได้แย่ฉากจบนี้ คืออย่างแรกที่ผมสงสัยเมื่อกี้คือเครื่องบินเมื่อกี้เป็นของอัมเบลล่าเพิ่งสังเกต ใช่ แล้วเหมือนว่าฉากจบได้สำหรับผมคือผมยอมรับได้คืออย่างนึงคือ เอออีธานเขาปล่อยวางกับมีอาได้แล้ว เราเห็นไหมครับว่าเนื่องจากเนี่ยเขาบอกว่าได้ปล่อยวางมีอาแล้วเพราะตอนนี้ผมก็ได้เสียเธอไปจริงแล้วด้วย เพราะว่าที่เธอหายไปสามปีอ่ะอีธานคงจะทำใจได้แล้วล่ะ เพราะคิดว่าเฮ้ยมีอาหายไปไหน เธอไปตายแล้วดียังไง หรือเธอไปมีคนใหม่แล้ว ถ้าแบบความเป็นจริงนะผมว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะเออเราไม่รู้ว่าเธอหายไปตั้งสามปีนะ เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมีอาเราเนี่ยหายไปไหน เธออาจจะไปตายแล้วดีแล้วก็ได้ หรือว่าไปมีผู้ชายคนใหม่ นี่ก็ความจริงนะครับ เธออีธานก็เลยทำใจได้ เนี่ยผมว่ามัน make sense อันนี้คือ make sense มากแล้วสำหรับผมนะ มันแย่ไหม ไม่แย่ครับฉากจบ แต่เสียดายที่ทำไมโซอี้ต้องตาย ผมนึกว่าเฮ้ยจะได้เป็นโซอี้แล้วแบบฝ่าอุปสรรคมาด้วยกัน ไม่ครับ ตายเหมือนเดิม สุดท้ายเอเวอร์ลินก็เป็นแบบบอสใหญ่ของเราภาคนี้ใช้เวลาสี่ชั่วโมงในหมดง่ายครับ ตายแค่ครั้งเดียวเนี่ย <laughs> ตายแค่ครั้งเดียวเอง ตุ๊กตาเก็บไม่ครบเหรียญเก็บไม่ครบเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยไป อ่า เดี๋ยวไปต่อกันใน part หน้าครับกับ ดี แอล ซี Not a Hero นะครับ ถ้างั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม